นี่เราก็จะมาทำสนามกันนะครับพรุ่งนี้มีเตะฟุตบอลอะไรนะตักบาตรเทโวใช่ไหม นะครับผมนี่ครับนี่มาทำสนามครับผม ดูนะครับ กลิ้งสีเอานะครับผม ดูนะครับผมนี่นะครับ มันมากครับผม ดูนะครับผมสี สีอะไรเนี่ย สีขาวเนาะ ใช่ไหม ฮะ โอเคไหม นี่ปออะไรปอห้านะ ห้าใช่ไหม นี่ครับนี่คุณครูมาจากกรุงเทพ นี่คุณครูมาจากกรุงเทพ อ่า ดูนะครับผมดูสี สี อ่ะ เฮ้ยทำท่างี้ ดูงี้ สู้ไหม สู้ไหม สู้สู้สู้ เอ้าโอเคเยี่ยม กด